สบายดีพี่น้องทุกคนเด้อ มื้อนี้ซอยหยังแม่
ซอยหัวหอมบั่ว
นี่ก็นึ่งเห็ดพี่น้อง นึ่งเห็ดปวก แม่หล้าไปหา ไม่เป็นไรไปได้ดอก สิทอดไข่เจียวบ่แม่ นี่ก็เตรียมน้ำมันสิทอดไข่เจียวพี่น้อง กระเทียมเนาะ
เอ้ย ทอดไข่เจียวสู่พี่น้องกินนะมื้อนี้ค่ะ
ไข่เจียวลงพี่น้อง โอ้ย เป็นตากินนั่น ไข่ยังไงเนี่ย
มีพริก มีหัวหอมแดง มีมะเขือเทศ มีหอมบั่ว หอมบั่วเป็นใบ
เนาะ หอมแล้ว
เดี๋ยวไหมเนี่ย โอ้ย แตกเลย
แล้วแหละพี่น้อง นึ่งเห็ด เห็ดแล้วก็แจ่วจ้ำ แล้วก็ทอดไข่เจียวพี่น้อง มันแซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวตอนเช้านำกันเด้อจ้า มีหนึ่งเห็ดปวกเด้อพี่น้อง
สบายดี
ทอดไข่เจียวพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเด้อ
มา มาพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศมาเด้อ เอฟซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนทุกคน กินข้าวนำกันเด้อ นึ่งเห็ดปวก ทอดไข่
บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ยามมันตกเสมอนะ ตกกะตกลิ้นนี่ๆๆ ซื่อๆ ดอก บ่ได้แฮงดอก ตกก็ได้ พอดีอายดินออก ฮ้อนพี่น้องเอ้ย การตั๊กแตนได้เห็ดบ่คืนนี้ การตั๊กแตนได้เห็ด ตั๊กแตนเลยบ่ได้ เอาเห็ดมาซะสิ
ตั๊กแตนแบบไปสิเยื้องเห็นแต่ละโต ว่าเยื้องไปเบิด เห็ดบ้านสุพังอยู่ว่ะ เอาเห็ดปวกก่อนหน้า
เอาทางใด
ทางมันโรงงานมินิมาร์ทนี่
ไปทางมินิมาร์ท
โรงงานจีนเลยค่ะ งานกลางคืนเขาก็กั้นกลางคืน ผู้กั้นกลางคืนกลางคืน
เห็นเขาไปกั้นนั่นแหละ
ไปก็หิ้วเป็นพอถุงพอไผพอมัน ออกมาเขาไปกั้นเอากลางคืนพี่น้องเอ้ย
เอากลางคืนแล้ว เอากลางเว็นนี่มันเน่า มันแบบไม่ได้กินเขา ไม่บอกเงินเขาจะถอกใส่ ไปเอา ไม่กี่หิน
เอา เขาอยากเขาเหี่ย
เหี่ย เหี่ยดี ลองมือเกาะไปเถอะแบบ แต่นี้ แล้วเขาให้เขาขาหน้าเนาะ จะเขาอีหยังเขาให้ แล้วก็มันก็ คือว่าแล้วเขาจะว่าเขาขี้ลานก็มันมีขี้ลานอะไรเดี๋ยวนี้ มันจะรถปั่นรถ มันมีลานเขาละ
ดอกน้อยๆ นี่ให้เห็ดข่าเด้ เห็ดข่า ตัวมันใหญ่มันเน่าไปแล้ว
นะฮะ
มาแล้ว ตัวมันกินเมื่อกี้นี่
เห็ดข่าดอกเหลืองๆ หามาปิ้งป่นแซ่บไหม
แซ่บบ่
ปิ้งป่นแซ่บเห็ดข่า
มันเปื่อยเบิด
ดอกเหลืองๆ ค่ะ
เห็ดน้ำหมากก็เปื่อยเบิด ฝนตกหำมัน
ผัวเจ้าไปใส่มัน ผัวมากินข้าว
เพิ่นไปเวียก เพิ่นไปเวียกให้อันน่ะ เพิ่นหน้าเพิ่น
ไปเวียกแล้ว
เพิ่นเอารถไปอันนั้น ไปเปลี่ยนอันอิหยังล่ะ เพิ่นเปลี่ยนสองสามเทื่อน่ะ รถคลิกจะมันจะเพเร็ว หนทางลงนาบัดคนมาเปื้อน ฝนตกบัดนี้ อืดติบัดนี้
ไม้ใหม่มาแกงเด้อตอนเที่ยง หน้ากระเบือเมี่ยน ขวดยังเด้อนะเนาะ
<laughs> เหมือนชมกับเพิ่นคาเฟ่จักเม็ด <laughs> มีแฮงขวัด ยอมกินเนี่ย ขวัดจิหล่อไปจักแม่ คุยจิหล่อ
ขามันเข่งเลยบ่แม่
คุยจิหล่อ
เอา
ผู้ใหญ่มือดีไวๆ ขามึงเขา พามึงเขาดง แล้วก็บักลายพวก มึงจักสอกหา แม่มันหาบ่ได้เรื่อง แม่มัน มีแต่ไปเหยียบเกิบพอแล้ว ไปนำอยู่ เป็นหมู่ค่ะ เป็นหมู่ลูกค่ะ
มันขี้คร้านนะ มันเมื่อย
มันก็ถาม
อยากไปนำได้เมื่อคืนเนี่ยหายเพิ่นกลับบ้า
ไก่ไม่ผักโตนหั่ง คุยเขาให้กินอยู่เด้อ
จักหน่วยก็มีแต่แปดหน่วยนะมันผัก
ก็แปดหน่วยเท่านั้น ไก่แม่หัวสาว
ได้หลายอยู่เนาะซะเนาะ
ไก่แม่หัวสาวแปดหน่วย ไม่ใช่ออกหมดบ่หรือบ่แหละ
ไข่น้อย
การเอาง่ายหั่นนะ มันมาเช้าอยู่ ควัด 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 เนี่ย มาสลาด มันสิบ่ยอมถอย
ควัก ควักแล้วมันก็นอน หามันเย็น
มันเป็นจิหล่อหั่น
ขวัดนอนนะวะ
ขวัดกินหั่นแหล้ว มันมีแมงแหละค่ะ มันมีแมงมันบ่ขวัดดอก ต้ม ถูกกินอีก เดี๋ยวหัวคิดหัวง่าย เขาว่าเสือนี่คือหลายโตแท้ว่ะ มันก็ใช้หลายโตแท้ว่ะ <laughs>
ย่อว่าเพิ่นสิได้ลูกจักหน่อย ทำสิเลี้ยง
เฮ็ดคอกเลย เพิ่นแบบ
เฮ็ดหมันให้มัน
เฮ็ดคอกเลย เอาหลังบ้าน
ฉีดยาคุมกำเนิดให้มัน มันมีลูก
เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมา เห็นบ่ หมาจรจัด หลวงพ่อไปเลี้ยงเนาะ แต่เช้าไปบิณฑบาตนำ บ่จักหมู บ่จักหมา <laughs> เฮ็ดกระเป๋าให้มันได้แม่ กลางๆ อะเด้ ไปนำยาพ่อ โอ้ย ว่าเป็นตาซังเด้ว่ะ
สอนได้ก็ได้นั่นนะ หมาหัวใจคน เขาจะบอกว่าเป็นซื่อๆ เลี้ยงแล้วก็แพง คันได้เลี้ยง มันบ่เลี้ยงแค่แน่ เลี้ยงหยังก็แพงอันนั้น ก็เลยเลี้ยงไก่ก็บ่ฆ่ากินได้พี่น้องเอ้ย คันได้เลี้ยง อยากก็ไปซื้อบ่อนอื่นแล้วมากินไก่ บ่ฆ่าได้ ไก่คอกเอง แพง
ไก่น้อย
เลี้ยงไว้แยง
มันหากินแมงไม้น้อย
มันดำ
นี่ก็ได้เต็มถุงยางแล้ว เมื่อวานก่อนจะมาเอาโคมค่ะ เนี่ยมันยังอยู่ในวันป่าสักนะ
ตากแล้วบ่โคม
ตากเอาเยอะ
จัดไว้แม่รถมาแลงแม่
ตากไว้
กันตั๊กแตน กันตั๊กแตนกันเห็ดนำแล้ว มันระบาด เอามานึ่ง
เห็ดระบาดมื้อนี้ เห็ดปวก
มานึ่งแล้วมาอันเห็ดส้มมันมาแม่เนาะ เห็ดส้มห่อใส่ใบตอง
เห็ดส้มเห็ดปวก แซ่บ
เราอยากแบบนั้น
นึ่งมาคั่นส้ม สองห่อ
มันนั่นก็ลงต้นอันปลาแดกก็ได้ โตลงใส่ปลาแดก แซ่บคือกัน อันนั้นฉันซีมในปลาแดกกับกระปูเขาก็เอาไปผสมกันนะ โอ้ ไข่ออกมานี่ซ้ำสิเหม็นถึงกุ้มยังไปหลังคาเฮือนอยู่แล้ว
ได้กินจักเทื่อ ปลาแดกเฮ็ดมาแต่ระยอง บ่ได้ออกมาแกงมาหยัง เฮ็ดกินลองเบิ่งก่อน
นี่สิซีมเบิ่งก่อนว่า
ซีมมันก็นัวอยู่แล้วแหละ แซ่บ คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ
บาย